สวัสดีชาวราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะจ๊ะ เป็นปักของวันที่หนึ่งนะคะจนถึงวันที่สิบกรกฎาคมนะจ๊ะ เอาล่ะคลิปนี้ไม่มี ไอ ดี ไลน์คิมบนจอให้นะ เพราะฉะนั้นกดลงไปใต้คลิปเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์สำหรับดูดวงส่วนตัวนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนั่นเลยค่ะนะคะคิมไม่ได้มาเขาเรียกอะไรตัดต่อให้ในการแปะแบบ ไอ ดี ไลน์ไว้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคิมไม่ทันนะคะ ช่วงนี้งานเยอะนะจ๊ะ เอาละค่ะนั่นคือทั้งหมดค่ะ มา มาดูความรักชาวราศีมังกรกัน เรื่องราวถ้ามันสลับกันได้รบกวนสลับกันเอาเองนะคะ เพราะคิมจะอ่านเพียงด้านเดียวเท่านั้นจ้ะ มาจ้ะ ขอดูชาวราศีมังกรหน่อยว่าที่ผ่านมาคุณเป็นเช่นไร ความรักเจออะไรอยู่ ใบแรกของคุณ คุณได้ Chariot นะคะ Page of Cup มี The Tower นะคะ มีแปดไม้เท้า โอ้แม่ มีห้าถ้วยค่ะนะคะ แล้วก็มี The Lover ขยาย The Lover หน่อยซิคิมได้ The World เอาละค่ะ คนชาวราศีมังกรนะ คิมกำลังมองว่าตัวคุณนะคะ เหมือนจะ เลิกกับใครคนนึงเหมือนจะไม่ขาดนะ เหมือนเหมือนเลิกกันไม่ขาดนะ คิมเห็นการการออกไปจากชีวิตคุณนะฮะ การที่เขาเขาเริ่มที่จะไกลออกไป ไกลออกไปนะที่นี้เนี่ยบางคนอาจจะคิมไม่อยากจะพูดคำว่าทะเลาะเพราะว่าคิมยังไม่เห็นไพ่ของการทะเลาะแต่คิมเห็นไพ่ของการตกลงว่าเหมือนจะจะไม่คุยกันแล้วอะไรแบบนั้นนะคะทีนี้ไอการที่จะไม่คุยกันเนี่ยคิมมองว่ามันมันมันไม่ใช่เลยเพราะว่า มันเลิกกันไม่ขาด นะบางอ่าบางคนอาจจะเป็นฝ่ายอ่าคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายทักชาวราศีมังกรมาเองอะไรแบบนั้นนะแต่ความสัมพันธ์อย่างที่บอกนะฮะมันได้แค่คุยกันตอนนี้นะมันเหมือนมันได้แค่คุยกันผ่านทางข้อความผ่านทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลย มันมันดูเหมือนกับว่าตกลงจะเอายังไงอย่างเงี้ยนึกออกปะคือมันเหมือนจะเลิกก็ไม่เลิก นะแต่ว่าคุยกันแล้วก็ไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบเป็นกลับมาเป็นแบบนั้นอะนะคิมกำลังบอกนะยิ่งคุยก็ยิ่ง ยิ่งดีฟมากขึ้นเขาเรียกดีฟคืออะไรคือเหมือน จะตัดใจก็ตัดไม่ได้เพราะว่าก็ยังคุยกันอยู่นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันต่างคนมันต่างเป็นอิสระต่อกันแต่การคุยกันนะมันยังมีการห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันซึ่งมันมันไม่ดีสำหรับชาวราศีมังกรถ้าถ้าคิมเห็นว่าไพ่ของคุณเนี่ยยังรักเขาอยู่นะคิมรู้สึกว่าคุณยังรู้สึกว่าเป็น the lover ยัง เขาเรียกอะไรอ่ะยังมีความรู้สึกดีๆกับเขานะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคุณไม่อยากเสียเขาไปแต่ในเดียวกันขณะเดียวกันคุณก็ไม่อยากคุยกับเขา นะคะคือถ้าเกิดว่าจะเลิกอ่ะคิมมองว่าคุณน่าจะขอเลิกให้ขาดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่คิมมองนะแต่ว่า ก็ไม่เห็นจะขาดเพราะไม่มีมันมีการพูดคุยกันอยู่นะคะอันนี้คือ ขำๆคร่าวๆนะคะของชาวราศีมังกรนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวคิมจะเปิด ใจของชาวราศีมังกรซะหน่อย มาเจาะใจชาวราศีมังกรกันค่ะ มาดูซิว่าข้างในคุณน่ะรู้สึกยังไงบ้าง เอาล่ะเจาะใจชาวราศีมังกรหน่อย ใบแรก Queen of Swords อือหือคุณดูเหมือนแข็ง <laughs> หกดาบค่ะหนึ่งเหรียญ The Judgment ค่ะ แล้วก็เป็นเก้าถ้วยนะคะ คือถามว่า อ่ะ ขยายให้ เขาเรียกว่าขยายให้เพื่อที่จะดูว่ามันคืออะไรนะ เอาล่ะ คิมมองว่าใจของคุณจริงๆอ่ะคุณ คุณเหมือนคุณก็เด็ดเดี่ยว นิดนึงนะ ตรงที่ว่าถ้าเกิดจะเลิก ทำให้มันชัดเจนไปเลยดีกว่าว่าจะเลิก เพราะคิมว่าอยู่อย่างเงี้ยการพูดคุยกันการที่ยังบางบางบางคนบางท่านเนี่ย บางอารมณ์เนี่ยเหมือนเหมือนเจอกันในที่ทำงาน เหมือนเจอกันแล้วก็ไม่ได้คุยกัน เอ้ยอ่าเหมือนเจอกันแต่ในที่ทำงานไม่ได้คุย แต่กลับบ้านมาเนี่ยทักแชทหากัน คิมก็งงนะนะคิมมองว่าตัวคุณอย่างที่บอกว่า ใจก็แน่เหมือนกัน ถ้าเลิกก็เลิกขาดไปเถอะนะเพราะอยู่อย่างเงี้ยคิมว่ามันไม่ดีกับตัวคุณการทำตัวเป็นเขาเรียกว่า fuck around นะ <laughs> คำว่า fuck around คือทำตัวน่ารำคาญอยู่รอบๆนะถามว่าแต่ถ้าถามคิมนะเท่าที่คิมแบบดูไพ่ของคนชาวราศีมังกรตอนนี้ คือมันยังมีอะไรดีๆกันอยู่ตรงนั้นมากกว่า คือตัวคุณก็ยังรู้สึกรักเขา แต่ทีเนี้ยคิมว่าคุณคุณจะไม่ยอมอยู่ตรงนี้ด้วยความที่เมื่อก่อนคุณเคยเป็นแฟน ตอนนี้คุณกลับกันว่าคุณอาจจะ separate กันสักพักหนึ่งการแยกกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาการยังอยู่รอบตัวกันมีทำให้คุณเจ็บปวดนะ แล้วมันก็สร้างความหวังเล็กๆให้กับชาวราศีมังกรว่าเขาจะกลับมา ทีนี้ถามว่าชาวราศีมังกรรอหรือเปล่า มันไม่ได้รอหรอก คิดว่ามันไม่ได้รอ แต่ว่าด้วยความที่มันยังคุยกันอยู่ไง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ชาวราศีมังกรก็เลยไม่ไม่ได้อยากคาดหวังอะไรตรงนั้น คือพยายามทำใจได้ระดับหนึ่งแล้วกันว่า ถ้าเลิกก็คือเลิก แต่ถ้าถ้าเกิดว่ากลับได้ก็เออก็กลับก็ดีเหมือนกันอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะ คุณเนี่ยคิมยังไม่เห็นความเสียใจเท่าไหร่ในใจของคุณนะ คุณแค่รู้สึกว่าก็แฟร์ๆไปเลย ถ้าจะกลับก็คือกลับ ไม่ได้รอนะ แต่ถ้าจะกลับก็คือกลับ แต่ถ้าไม่กลับก็คือทำให้มันขาดไปเลยดีกว่าอะไรแบบนี้ นั่นที่คิมเห็นนะ ในใจของชาวราศีมังกรนะคะ ทีนี้ค่ะ มาดูใจเขาละกัน มาดูว่าเขาคิดอะไรมาเจาะใจเขาหน่อย จะหล่นจะหล่น เอาล่ะ โอ้ มาเจาะใจเขาหน่อยซิใบแรกของเขา Queen of Cup ค่ะแปดเหรียญนะคะ Chariot ค่ะ เก้าเหรียญแล้วก็เป็น Judgment ขยาย Judgment ตรงนี้ได้ The Wheel of Fortune ขยายอีกใบดิได้ The Tower คืออย่างนี้เอาตรงๆนะ ใจเขาเนี่ย คิมมองว่าเขาจะเลิกจริงๆนะคะต้องพูดคำนี้ก่อนนะว่า เขาเหมือนจะเลิกกับคุณจริงๆอยากเลิกจริงๆอยากแยกกันอยู่จริงๆนะคะเพราะว่า คิมมองว่าเขาตั้งใจจะไปแล้วเขาก็รู้สึกว่ากับคุณมันอาจจะพังแล้วล้มแล้วหรือมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมทีนี้ค่ะที่เขายังอยู่ตรงนี้นะ คิมมองว่าอันดับแรกเขาเป็นห่วง นะคะเขาอาจจะเป็นห่วงคุณมากๆห่วงการเป็นอยู่ของคุณการที่คุณต้องอยู่คนเดียวหรืออะไรก็ตามเหมือนคนมันเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนนะเขาอาจจะรู้รูทีนของคุณหรือลักษณะของคุณการใช้ชีวิตของคุณว่าอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะ ไม่ได้แบบแข็งแกร่งจริงๆหรือว่าแบบอยู่คนเดียวจะเป็นยังไงบ้างเขายังมีความเป็นห่วงนั่นคือทำให้เขายังฟักอลาวคุณนะยังมาอยู่รอบๆตัวคุณอะไรแบบนั้นนะคะนะแต่ใจเขาในคิมมองว่าเขาจะไปจริงๆเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยู่เขาอยู่คนเดียวเขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวการไม่ได้ไม่ได้มีคนอยู่ในบ้านเดียวกันหรือในห้องเดียวกัน เขารู้สึกสบายใจกว่าอันนั้นเท่าที่คิมเห็นนะคะในใจของเขาคนของชาวราศีมังกรนะนะที่ยังอยู่ตรงนี้เหมือนกับว่าเขาเป็นห่วงคุณมากกว่าว่าคุณจะอยู่ยังไงอะไรแบบนั้นนะคะทีนี้จ้ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ก็แล้วกันนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะของชาวราศีมังกรค่ะ ว่าวันที่หนึ่งถึงสิบนี้นะคะแนวโน้มจะเป็นเช่นไร มีการพูดคุยกันให้กลับมาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่การยังคุยกันอยู่แบบนี้สถานการณ์เดิมๆหรือยังไงค่อยว่ากัน มาดูกันนะคะบวกลบห้าสิบเสมอนะคะในการดูแบบนี้นะอย่าเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไร อย่าเอาเป็นดวงตัวเองนะ เอาล่ะค่ะ King of Swords ค่ะ Queen of Swords ค่ะสามไม้เท้าค่ะ นะคะห้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็นเจ็ดถ้วยขยายตรงนี้หน่อยค่ะได้ The Wheel of Fortune อีกแล้วขอขยาย The Wheel หน่อยสิคิมได้ The Strength เอาล่ะ ใช้คำว่า ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะก็ยังคุยกัน ยังมีการพูดคุยกันยัง ยังติดต่อหากันแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ประเด็นคือคุณและเขาก็เริ่มนิ่งตัวคุณก็เหมือน เหมือนพอมันเจอแบบนี้บ่อยๆพอมันคุยด้วยกันบ่อยๆแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะคนชาวราศีมังกรคิดว่าคุณก็เริ่มรำคาญเริ่มเบื่อเพราะว่า Queen of Swords ขึ้นสองรอบแล้วทั้งในใจคุณแล้วก็ ใน part ของอนาคตนะเอาคำตรงนี้นะคะยังอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะยังคุยกันอยู่แต่คิดมองว่ามันจะ มีการพูดคุยแบบตรงไปตรงมาอย่างเช่นอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สตาร์ทคุยว่าจะคุยแบบนี้จะเอาอะไรต้องการอะไร ยังอยู่ตรงนี้ทำไมถ้าเกิดเลิกกันแล้วก็คือเลิกกันไปสิอะไรแบบนี้นะคะแต่อย่างที่บอกว่าคำตอบนะคะอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังอย่างเช่นเขาแค่เป็นห่วงคุณเฉยๆเขาไม่ได้ต้องการจะกลับมาหรืออะไรก็ตามมันจะเป็นแบบนั้นและคำตอบตรงนี้คิดมาว่ามัน มันไม่ได้ทำให้ให้ชาวราศีมังกรรู้สึก ดี หรืออะไรเลยนะคะก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ คุณก็ทนก่อน <laughs> คิดว่าคุณยังต้องทนนะทนให้เขาติดต่อคุณอย่างนี้เขาอาจจะไม่ได้ติดต่ออาจไม่ใช่ทุกวันหรอกแต่คิมมองว่าอาจจะสั่งสองสามวันครั้งหนึ่งนะฮะหรือไม่ก็ถามคำถามโง่ๆอย่างเช่นกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่สมควรถามอะคิมมองอย่างนั้นนะก็ทนกันไปก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มที่จะพูดตรงๆขึ้นมาเนี่ยคิมมองว่ามันจะมีการที่เหมือนเถียงกันเล็กๆด้วยซ้ำไปนะมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าเท่านั้นแล้วกันนะคะคนชาวราศีมังกรนะ ตามนั้นจ้ะที่นี้จ้ะ มาดูพี่เอ็นเจี๊ยบเขาแนะนำคุณแล้วกันนะ เอาละจ้ะพี่เอ็นเจี๊ยบแนะนำชาวราศีมังกรหน่อยเดี๋ยวเราไปคนโสดกัน ใบแรกจ้ะ เป็นเก้าไม้เท้าค่ะเป็นห้าไม้เท้าค่ะเป็นชาริออตค่ะนะเป็นสามดาบแล้วค่ะแล้วก็เป็นสิบเหรียญขยายสิบเหรียญคิมได้หกดาบนะคะ จริงๆอ่ะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณน่ะน่าจะรู้ดีมากๆว่าปัญหามันคืออะไรการทะเลาะกันการเถียงกันหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ ความรู้สึกคุณน่ะมันไม่เหมือนเดิมนะคะมันไม่เหมือนเดิมและคุณก็รู้ดีว่าครั้งนี้การมันอาจจะเป็นการที่เขาจะไม่กลับมาอีกแล้วนะคะซึ่งตรงนี้คิมคิมต้องบอกว่าเชื่อเซนส์ตัวเองเถอะนะคะเชื่อเซนส์ตัวเองหรือเชื่อความรู้สึกใน first tear ครั้งแรกของตัวเองว่า เขาจะไม่กลับแล้วคุณก็เดินหน้าต่อไปเลยนะคะการที่ยังปล่อยให้เขาอยู่อยู่อย่างเงี้ยคิมว่ามันมันปิดโอกาสของคุณแล้วมันก็ทำให้คุณ move move on ค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นทำทำในสิ่งที่คุณคิดว่า มันมันถูกต้องแล้วมันก็ดีสำหรับคุณจะดีกว่านะคะนั่นคนนั่นคือคำแนะนำของชาวราศีมังกรนะเอาละค่ะ จบไปแล้วนะสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะทีนี้จะเรามาดูคนโสดกัน คนโสดชาวราศีมังกรค่ะ มาดูซิว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณเป็นไงคนโสดแบบโสดสนิทอะนะ เราจากคนโสดที่ผ่านมา Page of Cup Queen of Cup หกไม้เท้า Hermit นะคะ หกเหรียญแล้วก็ได้ The Judgment เอาล่ะคนโสดที่ผ่านมาคิมกำลังมองว่าคุณ คุณมีคนเข้ามานะ มีคนมาชอบ มีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะจนทำให้คุณรู้สึก get feeling get feeling ได้นิดนึงนะรู้สึกชอบเขาได้นิดเดียวเท่านั้นเองแค่นิดนิดเท่านั้นเองนะคะนะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็หายไปนะเขาหายไปอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาหวังเงินคุณด้วยซ้ำนะเหมือนเข้ามาเหมือนจะหลอกไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจอใครก็มันก็แย่ไปหมดนะคะนั่นคือชาวราศีมังกรที่ผ่านมาสำหรับคนโสดคือถ้าจะเข้ามาแล้วจะหาแต่เรื่องเงินเนี่ยคิดว่าแม่งแม่งไม่แฟร์นะ ไม่ไม่ work นะทีนี้จ้ะมาดูหนึ่งถึงสิบกัน มาดูหนึ่งถึงสิบจ้ะคนโสด The Magician ค่ะเก้าเหรียญนะคะ Page of Pentacles ค่ะแปดเหรียญหนึ่งดาบนะคิมมองว่าคนชาวราศีมังกรคนที่โสดเนี่ยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณ manage ชีวิตคุณได้ดีมาก นะไม่ว่าจะเป็นการอยู่คนเดียวแล้วคุณไม่รู้สึกเหงาอะไรเลยนะคะการ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะการพูดคุยกับคนที่อาจจะเป็นเพื่อนคุยกับเพื่อนมันก็มันก็มันก็ดีกว่าคิมมองว่าคุณเลือกที่จะคุยกับเพื่อนคุยกับคนที่คุณสนิทด้วยนะคะเหมือนไม่ได้ปิดใจนะแต่คิมว่ามองว่าหนึ่งถึงสิบเนี้ย เหมือนคุณโอเคกับชีวิตตัวเองมากๆเพราะฉะนั้นคิมมองว่าคุณยังไม่มีแฟนและคุณก็ยังไม่ได้หวังว่าจะเอาใครในช่วงนี้ด้วยค่ะก็ยังต้องโสดต่อไปนะคะคนชาวราศีมังกรนะนี่คือทั้งหมดของคุณค่ะชาวราศีมังกรนะคะราศีต่อไปนะคิมจะอัดชาวราศีกุมจ้ะนะจ๊ะราศีมังกรจ๋าเจอกันใหม่ในปักหน้านะคะปักนี้คิมไปก่อนจ้ะไว้เจอกันจ้ะบ๊ายบาย